พะเยทุกคน หรือว่าผ้าขี้ริ้วนั่นเองทุกคน ประมาณนี้
สั่ง
แล้วก็กินกันหลายคนเลย เอ้า เสียง
อ้าว บ่าวมาดม
เตียงก็มานำทุกคนเนาะ
ดม ดม มากินเหรอ
เตียงจะไปมื้ออื่นนะเตียงเนาะ
เจอกัน
เจอกันมื้ออื่น
ชุดมงลงเนาะ เดี๋ยวสิ
ชุดกระโปรงเนาะ กระโปรงสี่คน
เดี๋ยว ไอ้เตียงน่าจะใส่สลิปตัวเดียว
ตันเดียวบอก
รถลงเหวเนาะ
จักเหรอ
ตอนนี้ก็คือเฮาก็ฮอดหลัก 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ นี่ก็คือเฮากำลังจะไปหาบ่อนที่เขาจัดงานนะทุกคน จัดงานบุญกินเจียง แต่ว่าอยู่หลังตลาดทุกคน อ้าว เต็มเลย ตัวสีแดงๆ นี่ตุ้ยกว่า ชวบ ชวบ อ้าว จะไปไส จะไปไสกัน สองคนนี้จะไปไส
บ่บอก
อ้าว
ก่อนไปก็ต้องเสริมสวยสักก่อนค่ะ
ไปเรื่อย
กันแดด กันแดด
กันแดด กันแดด ทากันแดดแล้ว
สบายดี
สบายดี สบายดี
สาวคำม่วนเมืองลาว จะไปซิเลอนี่
อ๋อ
เธอจะไปซิเลอ
จ้า ไกลแน่นึง โคตรเคี้ยวๆ ประมาณนี้
โอ้ ข้าวโพดเคี้ยวๆ เลยว่ะ
แม่น่าจะได้อัน เอาข้าวเปียกออกอีกแหละ
พ่อช้องเดี๋ยวสบายดี สวัสดีเขาจังไหน
สบายดี สบายดี
สวัสดี สวัสดีบุญกินเจียง
กำลังหาวนอน สบายดี สวัสดีจ้า แก้วตาพาเลาะ
สบายดีทุกคน สบายดีจ้า ก็คือพบกันที่ตอนเช้าเลยนะทุกคน มื้อนี้ก็คือเฮาก็เตรียมตัวเนาะ ทางกระเป๋าเหลืองกระเป๋าดำเนาะทุกคนเนาะ เสียง ไปต่อบ่ไหวเลย ก็คือเฮาจะไปหลัก 20 เฮาจะไปบุญกินเจียงกันทุกคน
เขาว่าสบายดีจังได๋ครับ
บ่แม่นสิเจ้าเนาะ เวียด <laughs> ยอชง ยอชง
โยโช
ยอชง ภาษาม้ง ทุกคนก็คือแบบทักทายสำบายดีเป็นภาษาลาวสูงเนาะทุกคนเนาะ ยอชง ยอชงหล่อๆ
มาพวกเรา
ไปทุกคน เต้น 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 ทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็ได้เวลา
ออกกำลังกาย
เดินทางกันแล้วทุกคน ไป ไปกันเลย
ไป มีเบอร์มันเร็ว บ่มีเบอร์มัน
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ได้มาแวะอยู่ที่ร้านข้าวเปียกนะทุกคนก่อนที่เราจะได้ออกเดินทางต่อนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยทุกคนก็เลยต้องมากินข้าวอยู่ที่
อันบ้านโพศิลา เกิดก่อนบอกผู้ใดนอน
นากายนะทุกคนหัวภูนากายทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะกินข้าวเปียกแล้วเราก็จะได้ออกเดินทางต่อนะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบ
โอ้อยู่บ้านโพศิลา
มานั่งถ่าย นั่งซื้อข้าวเปียกก่อนกินข้าวเปียกก่อนประมาณนี้
บ่มีเบอร์มัน
นะ
เบอร์มันแล้วอยู่
เปียกอย่างแน่เนาะ มีข้าวเปียกอย่างแน่
ข้าวเปียกซีนมื้อนี้บ่มีไก่
อ๋อชิบหายละ
เฟอซีนข้าวเปียกซีน
อ๋อเอาข้าวเปียกซีนนะคะเจ้าข้าวเปียกอย่าง <laughs> เอาอย่าง <laughs> เออเนาะเออมันมีซีนอะว่าลืม
ไก่บ่มี
ไก่บ่มีวะ
บ่มีแต่ซีน
กินครัวจ้า
อ๋อเอาข้าวเปียกซีน
กินนมตายก็ได้
ซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำทุกคนก็คือ กินข้าวเปียกอะไรเขาก็ได้ไหนกัน อ่ะ กินน้ำก่อนเนาะน้ำเย็นๆก่อนประมาณนี้ ก่อนออกเดินทางต่อประมาณนี้นะทุกคน
ไปใช้วัน
เอาทุกคนนี่ตอนนี้ก็คือ
ว่านนี่เพื่อนเลมอนเลมอน
เฟอของเฮากะ
มีบ่เลมอนมีบ่
ได้แล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นเฟออันนั้นเนาะ เฟอซีนควายแล้วก็มีเครื่องในพร้อมทุกคนอันนี้ก็จะเป็น
บ่ไปอัน อ่าน
กินน้ำหอม
พะแยหรือว่า
หอมอยู่ว่ะ
พอจะดมอยู่แล้ว
อย่างไรห้อง แต่ว่าใช่ห้องพะแยทุกคน
อืม
หรือว่าผ้าคีริ้วนั่นเองคนประมาณ
น้ำเราบ่
ไอ้
นี้เนาะ
อาบก่อนจ้ะ
สั่ง
แล้วก็กินกันหลายคนเลยคุณนะป้าเอ้าเสียง
มาดมจะซีอะไร ฮะ
อ้าวไอเตียง
บ้ามาดม
สบายดีสบายดี
สบายดีนี่ไอเตียงก็มาแล้วทุกคนเนาะ
โอ้ยดมดมบ่กินว่ามันมีกลิ่นอย่างหนึ่ง
อืม อืม
สีตุ้งอยากสีตุ้งตุ้งนี่
มาทำซ้ำอย่างนี้นะ
เช้านี้
รู้สึกแปลกๆเลยสองคนนี้
แจก น้ำหอมแล้วเมื่อเช้านี้
ฮะ
แจกน้ำหอมเพื่อแล้ว
เจมหอมแล้วเนาะ
เฮาบ่ได้เป็น
มากินมากิน
เอามา
กิ๊กกันเด้อ
กินข้าวเปียกเนาะกิน
กินเฟอร์เด้อกินเฟอร์เด้อร้านที่แซ่บที่สุดในเมืองหน้ากายโฮผู้
เฟอร์นะทุกคน
ร้านดังที่สุด
แม่ทุกคนคือแบบ
ร้านดังนะเพราะว่าแม่ค้าฮ้องดัง
ซิมก็คือแบบพอดีแบบแซ่บๆเลย
อ๋อ
<laughs> โอ้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มันว่า
บ่แม่น ผัวเราดังไฟให้
เออ
ร้านดังร้านดัง
มะนาวบ่เราบอกเอ้ย
เอามากินข้าวน้ำกันนะทุกคนเนาะนี่ก็คือแบบไอเตียงก็เลยมาแวะดินนำเนาะก่อนที่เราจะออกเดินทางนะทุกคน
มา
ไอเจียงเราแวะมาเลี้ยง
เออมาเลี้ยงเนาะมาเลี้ยงวันนี้ก็ได้
ฮะ
เจ้า
อัน
วันนี้
ภาพ
ที่นัดน้องมานี่นัดมาเลี้ยง
แม่แล้ว
เลี้ยงน้องหรือให้น้องเลี้ยง
<laughs> เอาทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันคุณนะป๊าด
ต้องใส่มะนาวหลายๆ
กินข้าวเช้าทุกคน
ทีมนี้เจอกันเท่าใดมีฮาตลอด
<laughs> มีแต่แนวแปลกๆ
ฮาล้าฮาล้าใครหรือว่าเจ็บโตนะบางเทื่อ ซุ่มซ่ามนำนะ
เอากินกิน
ก็จะไปแต่ง
อืม
อันข้าวมุ้ง
ฮะ
แต่งชุดเนาะ
สุดบ่
ชุดข้าวมุ้ง
อา
เขามีให้แต่งบ่
ก็ยังว่าอยู่คิดว่า
ไปให้ทันเด้อไอ้แขกไอ้อันไอ้เตียง
เห็น เขาเจ้า มื้ออื่นเสาร์
มีเสาบอก
เดี๋ยวไปรับ FC อยู่นครพนมก่อน
อืม นะโทรหา เจ้ากับ
นอนทัน2 คืนเด้อ
no pen
นอนทัน2 คืนเดี๋ยวเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนพ่อเฒ่า
บ่
อยู่ลักซาวมาเล่นน้ำกัน
อ๋อ
เดี๋ยวมานอนลักซาวคืนนึง
อ้าว
นี่แต่ระดับ
สิที่คันนี้ว่าไปนี่
บ่ลองเบิ่งตอนนี้ก็สิล้มเลยนี่ บ่ไหวดอกข้าพเจ้าน่ะ
โอ้เทเลยไอเตียงไอเตียง
คือของมันหลาย
ฮะ
เทเลยเจ้า เทเลยนะ
โอ้
ปาดโคตร
เทอยู่
เอาลงไปนะเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้แม่
เทเลย นี่เอาผู้สาวไปนำเอาผู้สาวไปนำ
ซ้อนท้ายซ้อนท้ายอ่ะลองซ้อนท้ายเดี๋ยวดู
ซ้อนท้ายซ้อนท้าย ซ้อนท้ายหน่อย
บอ
ไม่นะ
รถสันระวังรถระวังรถเข้ามา
โอเคเอาทุกคน
เอาเดี๋ยวเส้นทางการเดินทางเฮานะฮะมื้อนี้เฮาจะต้อง
แม่ เราจะได้ออกเดินทางแล้วทุกคน
เดินทางไป ไป
ไปใส่
ใช่วะ
หลักเศร้า
ไปบุญกันบุญกิน
อะไร
จะบุญกินเจียงแม่อยู่หลักเศร้าทุกคน
เจียง บุญกินเจียงบุญปีใหม่ของชนเผ่ามงนะซึ่งปีนึงจัดเธอหนึ่งเป็นปะจัดเธอหนึ่งเจียงข้ามเคยไปเลยเป็นปะ
ปีละเทื่อ
ไปไกลนั่นก็ไป
เปียงไหนสุดเขาแต่งงามวะ
สวยน่ารัก
สวยน่ารักเนาะ
อยากเห็นสาวโมงงามต้องไปช่วงนี้แล้วโอเค
โอ้ยผู้บ่าวกันล่อได้แต่คุณอ่ะ
ไอ้แขกมืออื่นวันเด็กเลย
ฮะ ฮะ มือมาเด็กบ่
แมน
เปียง
อ๋อวันเด็กของไทยนะ
โอ้เด็กอ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวคันวันเด็กของไทยก็ซื้อขนมมาแจกลูกๆเขาก็ได้
จัด บอเด็กเด็กเด็กอย่างอื่น
เด็กอะไร
เด็กยัง
เด็กนั่นไง
เด็กอ๋อ
เด็กเด็กไง
17 18
โอ้
78ไงเด็กขนาด
เอางงบ่เข้าใจ
เดี๋ยว
นั้นน่ะ
อ้าวบ่เข้าใจทุกคน
บ่ได้เลย
อันนั้นเด็กบ่เนี่ยนะ
ตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้กินข้าวเปียกแล้วนะทุกคนเนาะก็กินเฟอร์ไป
คัน 17 นี่ยังเด็กอยู่เนาะโอ้ย อย่า
ไปลง
เรียบร้อยเนาะ
พึ่งเด้อ
ลงลง
คือไอเตียงก็เป็น
พึ่งเด้อ
นะ
คนแบบ
ขอยย่านล้มเด้อ
ไปลงเดี๋ยวนี้
อุด
ตัวเอง
แม่นเนาะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เป็นคนเลี้ยงนะทุกคนนี่ ไอเตียงก็จะบ่ได้ไปนำเนาะมืออื่นน่าจะได้ไปทุกคนไอเตียงน่าจะไปมืออื่นเนาะไอเตียงเนาะนี่มืออื่นก็
อย่านะ มื้ออื่นไป
เจอกันมื้ออื่นน้อยเตียงเนาะ
คือเจอกันในม้ออื่นเนาะเจอ
มื้ออื่นเจือกัน
อยากแบบ
ลักซาว
กันไอเตียงมืออื่นทุกคน
อยากพากันแต่งชุด เผ่ามงสี่คนเฮา
ชุดมงลงเบิ่งเนาะ
มา
เดี๋ยวสิเช็คเบิ่งก่อน
สุดกระโปรงเนาะกระโปรงสี่คนเนาะ
เดี๋ยวไอ้เจงแล้วจะใส่สลิปตัวเดียว
บอก
ดังแน่นอนงานนี้
ระวังรถ
เออไปไปทุกคน
ดังแน่นอน
ใส่สลิปตัวเดียวถ้ากันใส่สลิปคนละโตเฮาจะใส่ทูพีซแล้วกันนะ
มาทุกคน ไปทุกคน
โอ้ยเพลงมาหนาเพลง
ติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะทุกคนตอนนี้คือเราก็ได้กินเฟออยู่ที่ฮานนี้ทุกคนก็คือแซ่บหลายดีไปตอนนี้ก็คือได้เวลาออกเดินทางแล้วทุกคนได้พบกับเส้นทางการเดินทางของเรานะก็มีแบบสิ่งที่น่าตื่นเต้นหลากหลายทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลักซาวกันแล้วไป
ใส่ทูพีซไปโดดน้ำที่ท้าลั่น
let's go
ขอบคุณหลายๆ ว้าวว้าว โอ้แบะแบะ ว้าว
รถลงเหวบ่
จักหน่อย ตามเหี่ยวมั้ง บอกลุงเหี่ยวอยู่ ลุงเหี่ยวได้เหี่ยวพุ่นบ่
จังวะเดี๋ยวได้ล่ะเดี๋ยวคุณน่ะ รถต่ำเดียวทุกคน ตกเหวอะ ขับดีๆ รอ ทุกคนข้างหน้าก็กำลังแบบก่อสร้างทางเลยทุกคน
สร้างทางขุดลงมา
เพราะว่าดินมันเจือนแน่ทุกคน
ดินเยินเนี่ย
ดินเจือนก็เลยได้ขุดออกไปเนาะ <laughs> ไปทุกคนในเวลาเดินทางอีกแล้ว หัวแปลงทางเลยทางนี้ ว้าย <laughs> สิจกหัวเอาเลย
เออยกหัวกันได้
จกหัวมาได้ ว้าว
ที่เบรกที่เบรก
ชูชู ทุกคน
ที่เบรกไหว้พระ
แม่นหันมาลักซาวก็ต้องมา เบิ่งแล้วทุกคนมาชมวัฒนธรรมการแกะสลัก
อู้แต่ว่ารถกำลัง
แต่ว่าแถวนี้ก็จะเป็นเขตก่อสร้างทุกคนเพราะว่าข้างหน้าหินมันจะพังเนาะ
เยอะพัง
แต่ว่าเขาก็นี่นะทุกคน
ใช่วะ
ใช่
ลงไปไววะ ระวังรถดิเด้อ
ลงบ่ เอาทางหน้าก็ได้
เดี๋ยวป้าทำพี่
ไป
ทำพี่ รถเขาเฮ็ดงานอยู่
ไป ไป
เนี่ย แรงมาก
ไปเลยทุกคน ยังแฝงทางกันอยู่เลย ใครไปกันมาก็ต้องได้มา
โดน
ไหว้สาธุขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยเถิด
อาจจะบริจอดโดดเพราะมันทางโค้ง
แม่
ขวามือจะมีพระพุทธรูปแกะสลัก
อ๋อนี่ ก็คือแถวนี้ก็จะเป็นรูปพระเนาะพระพุทธรูปหมดเลยทุกคน สาธุพูดอ่ะ ก็คือมาสุนั้นเฮาบ่ได้มาเบิ่งใช่ไหมเบิ่งบ่ได้
แกตาเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแถวเส้นนี้ปะ
ก็คือ
เคยอยู่แต่ว่ายังมาจอดถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อ
เคยแค่แบบผ่านๆนะ
ทางโค้งอันตรายมั้ยเขาไปจอดเด่น
ไป
ไปรถ
ไป ได้เห็นสักนี้ก็ดีใจแล้วทุกคนสาธุ
ทางนอนโอ้แกงามเนาะยิ้มพร้อม
แกะงามหลายทุกคน
แกงามแกงามสวยมาก
งามหลาย ไปเดินทางต่อทุกคนยังวันถึงสวยเลย โอ้ย ข้ามรถตุก รถต่ำเดียวตลอดเลยทุกคน ก็คือแบบเส้นทางการเดินทางของเรานะมีแต่เห็นแต่รถต่ำเดียวอะ แต่นั่นก็คือเราจะได้ขับรถแบบ
ต้องระวัง
ระวังแน่แหละประมาณนี้ ทุกคนในเวลาลงเขาแล้ว ว้าว ลงเขาจัน <laughs> ลงเขากันจ้าทุกคน ว้าว วิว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  ว้าว ยอด วู้มุมสูงสุด จุดสูงสุด
ยังห้านี่บ่
อ่าฮะ
<laughs>
ฟ้า ว้าว นี่นะ ตอนนี้ก็คือเฮาก็ฮอด หลักซาวไปที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเฮากำลังจะไปหา บ่อนที่เขาเจ้าจัดงานนะทุกคนจัดงานบุญกินเจียงก็จะว่าอยู่หลังตลาดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่างาน อยู่แถวแถวใดเนาะแล้วก็ใหญ่ส่ำใดทุกคนไป ตื่นเต้นตื่นเต้นไป ว้าวผู้สาว มันสาวมงว่ะ โอ้แต่งชุดงามเลยทุกคน งามคักแท้ ชุดของงามงาม
ว้าว สุดยอดเลยฮอดแล้ว
ทุกคนสาวมงทุกคนสาวมงงามงาม้
โอ
การแต่งตัวเขางามแฮงทุกคนน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งมากเลยโอ้
เขาว่าจังไดก็สวัสดีอ่ะ
ยอชง
โยโย่
<laughs> เขาจะกลายเป็นคนแบบ
โยเขาต้องโยโช
คนมาเราสูงแล้วหนึ่งวันแล้ว
โยโช
เราได้แต่ยอชง คน
อ๋อหลักซาว หลักซาว บริคำใส เอามาอยู่บริคำไซได้ตอนนี้เนี่ย
บอกเขาอยู่บริคำไซเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปงานบุญกินเจียงกันเลยทุกคนเนาะก็คือแบบเส้นทางเขากับ รถก็อยากหลายๆเนี่ยทุกคนเพราะว่างานนี้งานใหญ่ทุกคนเนาะ เป็นงานแบบประจำแบบนั้นเลยน่ะ
ไป
แบบแม่นประจำปีเลยทุกคนเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งทุกคนมันก็เลยแบบยิ่งใหญ่อลังการแน่ทุกคนนะ แบบการแต่งตัวกับเจ้าก็ต้องแบบต้องงามทุกคนนะแบบงามหลายทุกคน เด็กน้อยก็บางทีทุกคนตะมุตะมิอะ
จอดรถก่อน
ใช
หรือว่าจอดตลาดแล้วก็ย้างมา
่ หมอ
ไก่เนี่ยนะ
ว้าว ว้าว งัวกระทิงทุกคน
ไป
เขาจะเอาไปซน
โอ้นี่
ฮะรถจักรไปทางพุ้นรถจักรไปทางพุ้นเหรอ
ฮะ
รถจักรไปทางพุ้น อ๋อโดย
โอเคโอเค thank you
ขอบใจขอบใจ ไปทุกคน คือรถจักรเขาจะต้องไปจอดทางพุ้นนะทุกคน
โอ้โหสุดยอดเลย
งามแฮงทุกคน ว้าว
โยโช โยโช มันนี่เนาะเท้าวอลที่นี่เนาะ มาที่ไป
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราจะไปจอดรถก่อนเนาะ มาจอดรถก่อนนี่มารถจักร จอดรถ ว้าวแถวนี้เป็นคนผู้สาวงาม
พี่
ว้าวปี เก็บปีแล้วทุกคน ว้าวก็คือเราจะมาจอดรถจักรเนาะทุกคน
เท่าไหร่ คนเท่าไหร่
รถคันหนึ่ง2,000
รถสองคันเนี่ย
2,000 3,000
สองคัน 3,000
สองคันโอเคสองคันเอาปีก่อนที่เธอทุกคนคุณนะ งานใหญ่แหงป้า อ้าวผู้สาว
โยโช โอ้สุดยอด
อู้ทุกคนโคตรคักเลยอ่ะงานอ่ะ ปาด ทุกคนนะ
โอ้จอดไก่อะ
ป๊าดที่โรถจักร คุณน่ะ จอดนี้แหละก็คือเข้างานเลย
เออ
แม่น เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลานรถจักรทุกคนเป็นบ่อนจอดรถจักรทางนั้นเลยคุณนะป๊าด
ผู้บ่าวหล่อๆทั้งนั้น
โอ้หล่อทางนั้นเลยมีแต่คนหล่อๆป๊าดผู้สาวก็งามผู้บ่าวก็หล่อด้วยทุกคน
ไปเอา
วันนี้ก็คือแบบเขาก็เลยแวะเข้างานอย่างเดียวเลยมั้ง เดี๋ยวจอดสิเดี๋ยวจอดทางนี้ก่อน อ้าวได้บ่อนจอดแล้วทุกคนลงก่อนลงก่อน
เอาดิ เดี๋ยวจอดใกล้กัน
ลง โอเค
เรามีตัวล็อกอยู่
นะ หามาจอดได้แล้วทุกคน ผู้งานทางในโคตรคักเลยทุกคนนะผู้สาวก็คือแบบแต่งตัวแบบหน้าฮักแห้งทุกคนแบบเป็นตะแพงตะแพงงามงาม ไปเดี๋ยวเราจะจอดรถเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้างานนะทุกคน
จำเป็นละแบะไปน้ำแล้วแก้วตา
เดี๋ยว พาทุกคนไปเบื้องบรรยากาศในอยู่ในงานกันนะว่าจะคึกคืนและกาม่วนสำใดทุกคนไป
เดี๋ยว
ว้าวเต้นละทางนี้ <laughs> มีสไลเดอร์พร้อมอ่ะ
โอ้